จากกรณีที่นายอลงกตวรกีสมาชิกวุฒิสภาระบุว่าขอเรียนตามตรงว่า DSI เป็นแค่หน่วยงานที่ตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติแต่ผมเป็นวุฒิสมาชิกปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญถ้าพูดตามตรงผมศักดิ์สูงกว่าผมสูงไม่มายุ่งกับข้างล่างดร.ณัฐวุฒิวงศ์เนียมนักกฎหมายได้ออกมาแสดงความเห็นต่อกรณีดังกล่าวพร้อมให้ความรู้ด้านกฎหมายโดยดร.ณัฏฐ์อธิบายว่า 1. เจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ว่าจะเป็นข้าราชการฝ่ายการเมืองหรือข้าราชการประจำต่างมีสถานะเท่าเทียมกันเพราะต่างกินภาษีประชาชนและดำรงตำแหน่งภายใต้กฎหมายทั้งคู่อาจมีที่มาต่างกันทั้งพรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 มาตรา 4 บัญญัติให้เป็นเจ้าพนักงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐ 2. อำนาจหน้าที่ของสวและ DSI ถูกกำหนดชัดตามกฎหมายต้นทางคือพรบว่าด้วยการได้มาสวพ.ศ. 2561 และพรบสอบสวนคดีพิเศษพ.ศ. 2547 พร้อมระบุว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 184-185 ห้ามสวแทรกแซงข้าราชการประจำขณะที่ DSI สามารถขอหมายเรียกหรือหมายจับสวได้โดยชอบตามกฎหมายไม่มีใครอยู่สูงกว่ากัน 3. รัฐธรรมนูญมาตรา 107 วรรค 3 ยังย้ำว่าสวต้องมาจากกระบวนการกลั่นกรองตั้งแต่ระดับอำเภอถึงระดับประเทศเพื่อเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยจึงไม่มีเหตุผลใดจะถือว่าตนเองอยู่สูงกว่าประชาชน 4. สำหรับเอกสิทธิ์ของสวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 125 ก็มีแค่ระหว่างสมัยประชุมเท่านั้นโดยห้ามจับคุมขังหรือออกหมายเรียกเว้นได้รับอนุญาตจากที่ประชุมวุฒิสภาหรือเป็นการจับในขณะกระทำผิดแต่ไม่มีข้อห้ามความผิดอัตราโทษตามกฎหมายเกิน3ปีห้ามมิให้ศาลออกหมายจับดร.ณัฏฐ์ระบุว่าท่าทีของนายอลงกตไม่เหมาะสมและไม่เข้าท่าเพราะถือว่าอยู่ในฐานะผู้ใช้งบประมาณแผ่นดินต้องรับผิดชอบต่อประชาชนการอ้างสถานะสูงกว่าหน่วยงานสอบสวนย่อมส่อว่าเข้าใจผิดในบทบาทหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีสถานะเป็นเจ้าพนักงานของรัฐเช่นเดียวกับข้าราชการประจำแม้ที่มาและบทบาทจะต่างกันแต่ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายดร.ณัฏฐ์บอกอีกว่ากรณีที่มีการสอบสวนข้อกล่าวหาหัวอังยีฟอกเงินหากไม่มีความผิดจริงนายอลงกตไม่ควรออกตัวแรงจนดูเป็นพิรุธพร้อมแนะว่าประธานวุฒิสภาควรเรียกอบรมกฎหมายเบื้องต้นให้สมาชิกบางรายที่ทำตัวเป็นเทวดากินภาษีประชาชนแล้วอย่าทำตัวแตะต้องไม่ได้